สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Super Review Channel Podcast จะมานำเสนอเรื่องสัญญาของลูกพีชและซอสพิซซ่าในภาพยนตร์เรื่อง Parasite นะครับ ในภาพยนตร์เรื่อง Parasite ของบองจุนโฮ หากเราสังเกตดีๆนะครับ จะพบว่ามีการใช้บางสิ่งบางอย่างที่มาจากวัฒนธรรมตะวันตก เข้ามาเสียดสีกับสังคมเกาหลีได้อย่างเจ็บแสบเลยครับ นั่นก็คือลูกพีชและซอสพิซซ่าครับ หนังเปิดเรื่องมาก็ทำให้เราเห็นว่าครอบครัวของชนชั้นล่างนะครับ ที่ทำงานแบบเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่งานแบบมีฝีมืออะไรมากมายนัก ก็คือการพับกล่องพิซซ่าครับ ครอบครัวนี้ก็ทำอย่างไม่ค่อยเรียบร้อยนะฮะจนร้านพิซซ่านั้นต้องหักค่าแรงถึง 10% เลยครับ จุดนี้แสดงให้เห็นว่าเกาหลีใต้นับตั้งแต่มีการแบ่งแยกประเทศในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1945 เกาหลีเหนือนั้นได้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียต ส่วนเกาหลีใต้ตกอยู่ภายใต้การดูแลของสหรัฐอเมริกาครับ ดังนั้นเศรษฐกิจสังคมการเมืองของเกาหลีใต้ทั้งหมดนั้น จึงตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสหรัฐอเมริกาแทบทั้งสิ้นเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วสินค้าที่มาจากเกาหลีใต้ในช่วงเวลานั้นนะครับ ก็เป็นการผลิตเพื่อการส่งออก หรือป้อนให้กับตลาดของสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญครับ ดังนั้นคุณภาพของสินค้าและบริการจึงถูกกำหนดด้วยสหรัฐอเมริกา หรือแม้แต่วิถีชีวิตของผู้คนชาวเกาหลีใต้ ก็ล้วนแต่ได้รับอิทธิพลจากอเมริกา ภายใต้ระบบเสรีนิยมนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาด้วยนะครับ ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าอิทธิพลของวัฒนธรรมของอเมริกา ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวเกาหลีใต้ไปอย่างสิ้นเชิง เปลี่ยนแปลงขนบวัฒนธรรมประเพณีของชาวเกาหลีใต้แบบหน้ามือเป็นหลังมือก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นผู้คนที่ไม่สามารถปรับตัวได้ จึงเกิดอาการ culture shock อย่างรุนแรงนั่นเองครับ และ Parasite ก็ได้แสดงสิ่งนี้ในเชิงสัญลักษณ์ของการที่ให้ครอบครัวชนชั้นล่างพับกล่องพิซซ่านั่นยังไงครับ อีกหนึ่งสิ่งที่บองจุนโฮเอามาใช้เป็นสัญลักษณ์ในหนังเรื่องนี้ก็คือลูกพีชนะครับ ลูกพีชถึงแม้ว่าจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ทางประเทศจีนนะฮะ แต่ก็เป็นผลไม้ที่มีการแพร่กระจายไปทั่วโลกเลยนะครับ ทั้งยุโรปอเมริกา เปอร์เซีย และเอเชียครับ การใช้ลูกพีชในหนังของบองจุนโฮกับแม่บ้านวัยกลางคนตอนปลายนะฮะ ที่มีความเป็นเกาหลีแบบสุดๆนั้น มันก็สะท้อนให้เห็นถึงภาพประวัติศาสตร์ที่ชาวเกาหลี ตกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวจีนมาอย่างยาวนานด้วยครับ และเมื่อหลุดพ้นออกจากอิทธิพลของชาวจีน ก็เหมือนกับว่าไม่สามารถยืนด้วยตนเองอย่างแข็งแรงอะไรทำนองนั้นครับ หรือเป็นภาพสะท้อนวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปที่วัฒนธรรมตะวันตกนั้นเข้ามาแทนที่วิถีชีวิตดั้งเดิมของคนเกาหลีครับ และต่อมาก็ยังมาตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของชาวตะวันตกอีก ทั้งในด้านวัฒนธรรม เศรษฐกิจรวมถึงความเชื่อทางศาสนาด้วยนะครับ ขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับหลังจากที่หลุดพ้นอำนาจของญี่ปุ่นภายหลังสงครามโลกครั้งที่2แล้วนะครับเกาหลีก็ถูกแบ่งออกเป็นประเทศ2ประเทศนะครับที่เส้นขนานที่38องศาสหภาพโซเวียตนั้นดูแลการปกครองปลดอาวุธรวมถึงกำลังทหารของชาวญี่ปุ่นทางด้านภาคเหนือครับและสหรัฐอเมริกาก็มาดูแลทางด้านภาคใต้นะครับนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเกาหลีก็ตกอยู่ภายใต้การชักจูงการชี้นำของสหรัฐอเมริกาทั้งในด้านสังคมเศรษฐกิจและการเมืองผู้คนนั้นก็เปลี่ยนวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแต่เป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ที่นิยมความเป็นตะวันตกนั่นเองครับ ซึ่งไอ้ความเป็นตะวันตกนี่เองครับจึงสะท้อนอยู่ในภาพของพิซซ่าภายใต้หนังสะท้อนให้เห็นว่าครอบครัวของชนชั้นล่างนั้นแรกเริ่มเดิมทีของเรื่องทำงานพับกล่องพิซซ่าขายเมื่อกล่องพิซซ่าที่พับนั้นไม่ได้มาตรฐานก็ถูกกดราคานั่นเองครับ บอนจุนโฮผู้กำกับก็ได้นำทั้งสองสิ่งนี้มาใช้ในภาพยนตร์ได้อย่างแยบยลนะครับไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าหรือลูกพีชนะครับกล่าวคือพี่สาวคนโตของชนชั้นล่างรู้ว่าแม่บ้านของตระกูลปาร์คที่อยู่ในชนชั้นสูงนะฮะแพ้ลูกพีชอย่างรุนแรงหากเพียงสัมผัสหรือได้รับผงของลูกพีชก็ทำให้เกิดอาการแพ้ไอจามและเกิดอาการขั้นรุนแรงได้เลยนะครับครอบครัวของชนชั้นล่างจึงนำสิ่งนี้มาเล่นงานแม่บ้านครับอันเป็นภาพแทนของคนรุ่นเก่าที่ยึดมั่นในวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวเกาหลีและก็สร้างให้เห็นว่าแม่บ้านคนนี้เป็นวัณโรคนะครับโรคที่หลายคนเชื่อว่าหายไปนานแล้วจากประเทศเพราะว่าวิวัฒนาการการผลิตยานั้นก้าวหน้าไปมากเลยนะครับวัณโรคก็เปรียบเสมือนกับสังคมดั้งเดิมของชาวเกาหลีนะฮะที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ที่ต้องพึ่งพาคนอื่นนะครับดังนั้นชนชั้นล่างที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับจึงหาทางไล่แม่บ้านคนนี้ออกจากบ้านนั่นยังไงล่ะครับอีกทั้งหนังยังตอกย้ำถึงภาพของวัฒนธรรมอเมริกันที่เข้าโจมตีสังคมเกาหลีใต้ก็คือเมื่อแม่บ้านคนนี้ไอจามอย่างรุนแรงเนื่องจากแพ้ลูกพีชนะครับพ่อบ้านของชนชั้นล่างก็จะนำซอสมะเขือเทศที่กินกับพิซซ่าหยอดใส่กระดาษทิชชู่ที่แม่บ้านใช้เช็ดปากครับแม่บ้านพอไอจามขึ้นมาก็มีเหมือนกับเป็นเลือดนะฮะนั่นก็เป็นสัญลักษณ์สำคัญของหนังที่ทำให้เห็นว่าวัฒนธรรมและสังคมอเมริกันได้เข้ามาทำลายวัฒนธรรมสังคมวิถีชีวิตของชาวเกาหลีใต้ไปแล้วนั่นเองยังไงล่ะครับ Parasite คือภาพยนตร์ที่สอดแทรกสัญญาเอาไว้อย่างมากมายเลยนะครับซึ่งหากใครดูลึกถึงระดับหนึ่งก็ลองมาวิเคราะห์สัญลักษณ์ที่หนังเขาต้องการให้เราดูนะครับรับรองว่าดูหนังเรื่องนี้จะสนุกขึ้นหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับ และทั้งหมดที่ทางช่อง Super Review Channel Podcast ได้พูดไปนั้นหากท่านใดมีความคิดเห็นที่ตรงกันข้ามหรือว่าคิดต่างออกไปก็ขอให้ช่วยกันแนะนำมาทางคอมเมนต์จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ